เฮ้ย พวกนาย ดูไอ้นี่ดิ สรุปมันคือรถยนต์หรือรถไฟกันแน่ ข้างหน้านี่แบกหัวรถจักรไอน้ำมาอย่างกับหลุดมาจากยุครห้าแถมข้างหลังยังลากของพะรุงพะรังแถมกำลังเบ่งพลังปีนเขายังกับจะไปสู้กับใคร แล้วดูคุณปู่ท่านนี้ดิ แม่ตักถ่านหินยัดเข้าปากเตาซะเต็มลัก พอจุดไฟปุ๊บ บิดสวิตช์ปั๊บ เฟืองกับก้านสูบก็เริ่มขยับดังกระชึกกระชึกกระชึกเหมือนหนังจักรๆวงๆเลยว่ะ มันคือเครื่องจักรต้มน้ำเคลื่อนที่หลักการไม่มีอะไรมากแค่ต้มน้ำให้เดือดจนไอน้ำดันลูกสูบให้ขยับแต่มันพีคตรงที่วิศวกรต่างชาติที่น่าจะว่างจัดดันไปเอา Land Rover ปี หนึ่งเก้าหกเจ็ด มาถอดเครื่องยนต์เบนซินทิ้งแบบไม่เสียดายแล้วยัดเครื่องรถไฟไอน้ำมาร้อยกว่าปีก่อนใส่เข้าไปแทน กลายเป็น Land Rover พลังไอน้ำหนึ่งเดียวในโลก วิ่งไปพ่นควันขาวจวดๆ ความเร็วสูงสุดโคตรระทึกที่ ยี่สิบสี่ กิโลเมตรต่อชั่วโมง เต่าคลานยังแซง แต่บอกเลยว่าความหล่อระดับระเบิดระเบ้อไม่ได้มีแค่รถยนต์นะเว้ย พวกติ่งเครื่องจักรไอน้ำเมืองนอกนี่เขาเล่นกันสุดทางจริงๆ ดูพ่อหนุ่มอันนี้ดิ มอเตอร์ไซค์ไอน้ำทำมือหม้อต้มน้ำเปลือยๆโชว์ให้เห็นกันจะๆท่อน้ำพาดไปมาอย่างกับไส้เดือน feeling steampunk มาเต็ม ขี่ไปไหนนี่นึกว่าหลุดมาจาก time machine ย้อนกลับไปยุคเหล็กเฟื่องฟูที่ส่งเสียงดังโครมคราม สรุปสั้นๆ ไอ้เครื่องจักรต้มน้ำวิ่งได้ที่ดูเหมือนจะตกยุคพวกนี้ พอมาอยู่ในมือคนคลั่งรักแบบ hardcore มันไม่ใช่แค่เศษเหล็กประวัติศาสตร์แต่มันคือปาร์ตี้เครื่องจักรย้อนยุคที่โคตรมัน ยอมใจความรักในความคลาสสิกจริงๆ เพราะไอ้เสน่ห์เครื่องกลดิบๆพ่นควันปุดๆแบบนี้แหละที่ทำเอาคนรักรถถึงกับดีจนหยุดไม่อยู่